สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้วมื้อนี้ติ๊กพามากินตำซั่วนะคะ เห็นบ่นี่ตำซั่วขนมจีนใส่กุ้งเด้งๆกับแก้มก็มีลูกชิ้นทอดนะคะ ลูกชิ้นหมูทอด ผักสลัดแล้วก็มีส้มผักคั่นเองนะคะ กับข้าวพาแลงมื้อนี้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีอ่อมเนื้อนะคะ ของเมื่อวานนี้เนาะที่เหลืออยู่ข้าวเหนียวกระติ๊บหนึ่งคือเก่าจ้าเห็นบ่นี่ค่ะ ที่สำคัญวันนี้อยากกินแบบนี้นะคะ อยากกินส้มผักกับตำซั่วกุ้งนะคะ เด้งๆเนาะแล้วก็มีลูกชิ้นนะคะ สลัดก็อยู่ในนี้นะคะ ไม่เอาออกมานะ เพราะว่าเก็บใส่ตู้เย็นแล้วล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะมาค่ะมากินข้าวกับติ๊กเลยเหมือนนี้มามามาแซ่บนำกันจ้า สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้วมามาเหมือนนี้พามากินนี่ค่ะอยากกินตำซั่วตำซั่วกุ้งเด้งๆนะคะ ใส่ขนมจีนข้าวปุ้นเนาะบ้านเฮากับข้าวปุ้น มีส้มผักเฮ็ดเองค่ะ คั่นเองกับแก้มก็ได้ลูกชิ้นทอดนะคะ แล้วก็ได้อ่อมนะคะอ่อมเนื้อนะคะ ที่เมื่อวานเฮ็ดเหลือค่ะ มาค่ะมากินพาแลงนำกัน อืมอืมส้มผักส้มได้ใจเด้อค่ะเขากับติ๊บเก่ากับติ๊บเดิม เพิ่มเติมคือความแซ่บจ้ะเพิ่มเติมคือความแซ่บเนาะขออนุญาต หาหมองว่างเขาก่อน <laughs> มาค่ะ จกเข้าไปค่ะ เพิ่งเลิกงานเนาะตอนนี้เป็นเวลาจะสี่โมงเย็นนะคะข้าวเหนียวค่ะ ก่อนอื่นก็ขอจำน้ำอ่อมเมื่อวานค่ะ อืมแซ่บอือฮึแซ่บหลายมากค่ะ มากินนำกันคำแรกแหกมันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ ช่วงนี้งานหลายแฮงค่ะอืมลูกชิ้นหมูทอดอืมส้มผักค่ะกะหล่ำคั่นส้มผักเอากะหล่ำมาคั่นก็หอมค่ะ อืม เปรี้ยวได้ใจมากแม่ อืม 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 มื้อนี้บ่เน้นผักปานใดเด้อค่ะเด้อ มากินพาแลงนำกันน่ะ อือหือ อืม พาแลงก็คือข้าวแลงค่ะ <laughs> พาแลงของติ๊กเด้อค่ะเด้อ <laughs> คนอื่นบ่ฮู้ว่าแปลหยัง อืม แซ่บ อืม อืม แซ่บมาก สดอ่อมค่ะ อืม ลูกชิ้น อืม ส้ม อืม อืม มาค่ะ แคบหมู ขาดบ่ได้ก็คือแคบหมูค่ะว่ะ ขาดได้อยู่ดอกค่ะ แต่ว่าก็อยากกิน มา อืม อืม ครับ อืม กุ้งค่ะ อืม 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 ลูกชิ้นค่ะ มาเด้อค่ะ ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรป ฝั่งสหรัฐมากินนำกันหิวหลายบ่ได้เอิ้นค่ะ มาเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกคน อืม อืม แซ่บ อืม ลูกชิ้นทอดก็แซ่บ อืม เครื่องสะพานดังจี๊ดจี๊ดจี๊ดอยู่ อืม อืม มันจะน่าแซ่บๆค่ะ มามา มากินนำกัน อืม น้ำนัวได้ใจ อืม แซ่บบักคัก อืม โอเคนะคะ คลิปนี้จะฝากไว้แค่นี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทานอะไร วันนี้ขอตัวทานต่อให้เสร็จก่อนนะคะ อืม อืม แซ่บ ฟิน